โห มันมีตัวที่หนูบีอยากได้ด้วย
ไหนอะลูกตัวไหน
ตัวนั้น นี่
โอ้โห เปิดประทุนกันไปเลย
อันนี้ โห เปิดฝามันสวยอ่ะ
สวยมาก
โห ราคา สี่แสนหกหมื่นแปดพันสามร้อย นี่ ได้ไปแล้ว โห แต่ละอันไม่เท่ากันเลย สแกนแล้วนะคะ ได้ของด้วย เอ่อ
สแกนแล้วได้ของรางวัลเลย
เอากล่องข้าว
อะไรคะลูก
เอากล่องอันนี้ค่ะ กล่องข้าว
น่ารักอะไรรู้จักเปล่าแบดแบดมารุ
นี่ <laughs> เป็นแมนมันรุ สวัสดีค่ะอยู่ช่อง NuBee Channel เอ่อวันนี้หนูบีไม่ได้พามากินนะคะเพื่อนๆวันนี้หนูบีจะมาแสดงเปียโนบนเวทีใหญ่นะคะเพื่อนๆบอกเลยนะคะหนูบีมาแสดงเปียโนของโรงเรียน
อ่า
Playsound นะคะเขาได้จัดนะคะซึ่งหนูบีตื่นเต้นมากเลยทุกคนตื่นเต้นมากหนูบีต้องแสดงสองเพลงนี้นะคะนี่
ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นมากไหม <laughs> อ่า
เพลงทีมกับ Happy Day นะคะ
อ่า
อื้อตื่นเต้นมากเลยทุกคน
มั่นใจไหม
ไม่มั่นใจกลัวเล่นผิด <laughs> ใช่ค่ะแล้วก็ต้องบอกนะคะว่าหนูบีเคยขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าเนื่องจากโควิดนะคะหนูบีไม่ได้ขึ้นมาประมาณสองสามปีแล้วค่ะคือแล้วก็เพิ่งมาเจอหนูบีตื่นเต้นนะ
เวทีใหญ่ด้วยนะวันนี้นะ ไม่เป็นไรเชื่อว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนตื่นเต้นเหมือนเรา
คือ
ป่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปลงทะเบียนข้างบนกันก่อนดีกว่า
โอเคค่ะ
แล้วไปดูบรรยากาศข้างบนว่ามีเพื่อนๆกันเยอะแค่ไหน ไปลูก
<laughs> ถึงแล้วชั้นสิบหกชั้นที่แสดง piano นะคะ เดี๋ยวเราไปหาที่ลงทะเบียนกันก่อนดีกว่า
ไปลงตรงไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ฝั่งนี้เหรออ่ะนะไปเลยเราเดินไปดิ
โอ้
ชั้นสิบหกโอ้
สูง
น่ากลัวมากไม่กล้าเดินเข้าใกล้กระจกเลยดูดิ
สูงมาก
ข้างหน้าเหรอ
นี่ไงที่ลงทะเบียน
ไปลุย
รบกวนแปะตรงนี้นิดนึงนะคะ
แปะเบอร์ก่อน
เย้
ไหนเบอร์อะไร
ยี่สิบเอ็ด
เอ ยี่สิบเอ็ด
ตอนนี้เราก็ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าว่ามันจะมีอะไรบ้าง
ไป
โอ้ piano เยอะมาก โอ้
โอ้โหบรรยากาศในงาน นะฮะ นี่ เทศกาลดนตรีเด็กแห่งประเทศไทย
โอ้โห
ก็จะมี piano นะฮะ ให้ได้ดู ให้ได้ลอง แล้วก็บอกราคาด้วย สักเพลงไหม
ไม่เอาเขิน
ซ้อมเลยไหม
เขิน
<laughs> มาพาไปดูบรรยากาศข้างในหน่อย
โอ้ โอ้ ลูกโป่งเต็มเลย อุ้ยเขาจัดบรรยากาศสวยมากเลยอ่ะ โอ้
ไหนเมื่อกี้เขาให้เราไปถ่ายรูปตรงไหนอะ
อืม ไม่รู้เหมือนกันค่ะ โอ้ โอ้นี่ไงคะ นี่
อ๋อโอเคไปเจอที่ถ่ายรูปแล้ว
ที่ถ่ายรูป ต้องรอคิวก่อนนะคะ
ไป เขาเรียกไปถ่ายรูปแล้วค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ พี่ตุ้ยสวัสดี ไม้จะติดไว้ไหมหรือหรือจะเอาออกก่อนไหมครับติดไว้เลยนะครับโอเคครับยืนที่จุดนี้เลยค่ะ
บรรยากาศในงานฮะ อ่าถ่ายรูปก่อนเข้างานนะฮะ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปครอบครัว
ไป ทำอะไรลูก
อืมรอเล่นค่ะ แล้วก็นี่เขามีแบบสแกนแล้วได้ของรางวัลด้วยอ่ะ
ฮะสแกนหรือยัง
ยังไม่ได้สแกนค่ะ
โอเค
<laughs> นี่ ของรางวัล
มาเดี๋ยวพ่อสแกนให้
สแกนแล้วนะคะ ได้ของด้วย เอ่อ
สแกนแล้วได้ของรางวัลเลย
เอากล่องข้าว
อะไรคะลูก
เอากล่องอันนี้ค่ะ กล่องข้าว
น่ารักอะไรรู้จักเปล่าแบดแบดมาลุ
นี่ <laughs> เป็นแมนมันลุ อันนี้แหละ <laughs> ไปเร็ว ขอบคุณค่ะ
พี่ ไม่จับมือละ
<laughs>
แบบนี้ เลือกสีได้เลยค่ะ หนูอยากทำลายไหนอยากทำแบบไหนทำได้เลย
หนูอันนี้ ค่อยๆปุ๊บ
รูปอะไรคะ
ไปหนูดอกไม้ค่ะ
ฮะ
ดอกไม้ค่ะ
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ ดอกไม้ค่ะ
พลิกกลับด้านมาดูแล้วนะ ว่าของเราเป็นแบบไหน
<laughs>
ตอนนี้ยังดูไม่รู้เรื่อง
หนึ่งสองสามสวยอยู่
โอ้โห
สวยนะคะ
โอ้อันนี้แปลกแต่ละอันไม่เหมือนกัน
โอเค เดี๋ยวเราเอากระดาษกดทรายลงไปหน่อย มันจะได้ติดกับตัวสติกเกอร์นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ ได้ไปแล้วโหแต่ละอันไม่เท่ากันเลย
สวยนะตอนแรกตอนแรกดูไม่ไม่รู้เรื่องเลยว่าเป็นรูปอะไร
<laughs> เนี่ย อันนี้ใหญ่มากเลย เพื่อนๆคะตรงนู้นเขามีเปียโนมาแสดงด้วยอ่ะ หูหลายตัวมากเลย ไป เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเสียงมันจะเป็นยังไงแล้วราคาจะเท่าไหร่
ไป
โห มันมีตัวที่หนูเบียกได้ด้วย
ไหนอะลูกตัวไหน
ตัวนั้น นี่
โอ้โห เปิดประทุนกันไปเลย
อันนี้ โห เปิดฝามันสวยอ่ะ
สวยมาก
โห ราคา สี่แสนหกหมื่นแปดพันสามร้อย โห
สี่แสนกว่าอันนี้ราคาลดมาแล้วนะจากหกแสนกว่านะ
โห มาไปลองเล่นดีกว่า โอ้โหเสียงดีมากเลย
เสียงดีไหม
อยากได้อะพ่อ
อยากได้เลย
อยากได้ซื้อไหนซื้อไหนนะนะนะ
<laughs> เออ <laughs> สี่แสนกว่า โอเค อยากได้ใช่ไหมป่ะเดี๋ยวเราไปขอแม่กัน
เอาอ่ะตอนนี้นะคะหนูบีก็รอรอบของหนูบีอยู่นะคะเพื่อนๆเพราะว่ากำลังมีคนแสดงกันอยู่นะคะแล้วก็ต้องรอเขามาเรียกหนูบีนะคะอื้อตื่นเต้นมากเลยใจเต้นแบบ
คนเยอะมากเลยรู้สึกว่ารอบของหนูบีก่อนหนูบีออกมาแล้ว ต่อไปเขากำลังจะเรียกรอบเราแล้ว
ใช่ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าคนทั้งหมดในนี้นะคะมาจากโรงเรียน Playsound เลยนะคะแต่ว่าคนละสาขากันนะคะ
ใช่แล้ว
ซึ่งหนูบีเรียนอยู่ที่ Playsound สาขาวัชรพลนะคะโหต้องบอกเลยนะคะว่า Playsound มีสามสิบกว่าสาขานะคะ
ทั่วประเทศนะ
ใช่ค่ะเยอะมากเลยค่ะ
ใช่แล้วก็โอ้โหคุณลองดูคนที่มาแสดงวันนี้
โอ้โห
ออกมาแล้วป่ะเดี๋ยวเรา ไปเตรียมตัวดีกว่า
ใช่ค่ะบ๊ายบาย
เอ ยี่สิบเอ็ดค่ะ เอยี่สิบเอ็ดค่ะ
หนูค่ะ
อ่า เอ สิบเจ็ดค่ะ เอ สิบเจ็ดค่ะ
อุ้ยเขาเรียกเลยนะคะทุกคนต้องต่อแถวเดี๋ยวจะต้องไปแสดงแล้ว ตื่นเต้น
อี ศูนย์เจ็ดค่ะ อี ศูนย์เจ็ดค่ะ
Children's Music Festival Bangkok สองพันยี่สิบสอง กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ ขอความกรุณาท่านผู้ชมและผู้ปกครองทุกท่านงดใช้เครื่องมือสื่อสาร กล้องถ่ายภาพที่ทำให้เกิดเสียง งดการพูดคุยสนทนา การลุกออกจากที่นั่งชม เพราะอาจทำให้เกิดการ
เชิญคุณพ่อคุณแม่ ถ่ายรูปหมู่กับน้องเลยนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เดินเลยครับ
ได้อะไรมาเนี่ย
ใบเกียรติบัตรค่ะ นี่
ประกาศนียบัตรด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
หนูตื่นเต้นมากเลยพ่อหนูเล่นไม่ผิดเลยอ่ะ
เก่งมากวันนี้เก่งมากตื่นเต้นไหม แล้วเล่น
ขนาดเล่นเสร็จแล้วยังตื่นเต้นเลย
เอาเหรอนึกว่าเล่นเสร็จแล้วโล่งเลย
ไม่ไม่ลงตื่นเต้น
เก่งมากวันนี้ทำดีมากเก่งมากเก่งมาก้
เย
สุดๆเลย
โอ้โห
เออไปพร้อมหรือยังเรา
กลับบ้าน
กลับบ้านดีกว่าถ้างั้นหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่า
<laughs> นี่